ทุกคน คลิกชุมชนอาจออกสอบ ก็มีความเป็นไปได้สูงแหละที่จะออกสอบ เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันค่อนข้างใหม่ของกรมการพัฒนาชุมชน ในแอปนี้มีอะไรก็คือมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองและผู้นำชุมชน ก็สามารถเอาไปพัฒนาชุมชนต่อได้ มีทั้งหมด เก้า เมนู ได้แก่ หนึ่ง เมนูเที่ยวชุมชน สอง เมนูช้อปปิ้งโอท็อปเป็นแหล่งรวมสินค้าของ โอท็อป ทั่วประเทศ สาม เมนูสมาชิก โอท็อป ก็คือตอนนี้สมาชิก โอท็อป สามารถเข้าไปในระบบออนไลน์เพื่อแก้ไขข้อมูลของตัวเอง หรือว่าคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถเข้าไปสมัครผ่านระบบออนไลน์ทางแอปพลิเคชันนี้ได้แล้ว แล้วก็เมนูร้อยแปดอาชีพไว้ศึกษาอาชีพเพื่อเอาไปทำกัน แล้วก็เมนูกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปสมัครสมาชิก แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติความเป็นสมาชิกของตัวเองได้ เมนูที่หก เมนูปราชญ์ชุมชน เมนูที่เจ็ด เมนูโคกหนองนา แปด เมนูความรู้ชุมชน เก้า เมนูทุน ก็คือเป็นงานกองทุนเพื่อการพัฒนาชุมชนของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งน้องๆเข้าไปดูนะคะ เพราะว่าคำถามคำหมายถึงข้อสอบอาจจะออกถามเกี่ยวกับคลิกชุมชน แต่เนื้อหาในคลิกชุมชนก็อาจจะเป็นข้อสอบได้เหมือนกัน มีเยอะแยะเลย เอาล่ะ ขอให้คนที่เอาจริงทุกคนสอบผ่านเข้ามาเป็นพัฒนากรด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย